คุณกำลังตื่นขึ้นมาตอนเช้าแล้วมากับอาการปวดหลังหรือไม่ สาเหตุอาจจะเกิดมาจากการนอนที่ผิดท่าได้ ท่านอนที่ผิดท่ายกตัวอย่างเช่นท่านอนคว่ำนี้จะทำให้ตัวหลังของเรานี่แอนมากเกินไป ซึ่งจะทำให้ตัวหมอนรองกระดูกถูกอัดและถูกบีบลงไปค่อนข้างเยอะ พอตื่นเช้ามาก็จะมีอาการปวดตามข้อต่อต่างๆของกระดูกสันหลังได้ ดังนั้นสิ่งที่ควรจะต้องเลี่ยงก็คือท่านอนคว่ำครับ ถ้าใครที่นอนคว่ำแบบนี้ก็จะทำให้ปวดหลังในการตื่นมาตอนเช้าได้ ส่วนท่านอนที่ถูกต้องก็คือให้เรานอนหงายครับ นอนหงายในลักษณะนี้ก็จะทำให้หลังเราอยู่ในแนวที่ถูกต้อง และอีกท่าหนึ่งที่สามารถนอนได้คือท่านอนตะแคงครับ นอนตะแคงงอเข่าจะลดแรงดันในหมอนรองกระดูกสันหลังได้ดี ที่สำคัญเราควรจะต้องนอนหมอนแค่ใบเดียวไม่นอนสองใบ รวมไปถึงเตียงต้องไม่แข็งเกินไปหรือไม่ยวบเกินไปด้วยครับ คืนนี้ลองเปลี่ยนท่านอนดูแล้วคอมเมนต์บอกหน่อยว่าตื่นตอนเช้ามันยังปวดหลังอยู่ไหม